สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โออยู่ที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์คือพรอมนาดซีนีเพล็กซ์มาชมภาพยนตร์ที่เพิ่งจะเข้าฉายเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2567 ในเครือเมเจอร์ประเทศไทย มีทั้งหมด 6 เรื่องนะครับ สัปดาห์นี้พี่โอดูไปแล้ว 5 เรื่องขาดแค่หนัง 4 สัญชาติเขมรไทยเวียดนามพม่าเรื่อง เรนบอยผู้ชายขายรักเรื่องเดียว ซึ่งคงจะดูในโอกาสต่อไป แต่ว่าตอนนี้ครบแล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่พี่โอมาดู 2 เรื่อง ซึ่งเป็นหนังที่หนักอึ้งทั้ง 2 เรื่อง ที่จริงเรื่องนี้ก็หนักนะ แต่เรื่องนี้สนุกเรื่องนี้พี่โอคุยไปเป็นเรื่องแรกนะครับ ขุดมันขึ้นมาจากหลุมนี้แนะนำเลยว่าถ้าชอบหนังสยองขวัญชอบเรื่องนี้ดูได้เลยนะครับ ส่วนสยองขวัญอีกเรื่องนึงที่พี่โอดูก่อนต่อจากเรื่องนี้มันค่อนข้างเครียดมากหนักมากพี่โอก็รับไม่ค่อยได้ เนื่องจากว่าพอรับเรื่องนี้ไม่ได้พี่โอก็มาดูเรื่องนี้ต่อนะครับ ปรากฏว่าเจอหนักทั้งคู่ คลิปนี้ขอคุยเรื่องนี้ก่อน เพราะว่ามันกำลังติดอยู่ในหัว แล้วเดี๋ยวพี่โอค่อยย้อนกลับไปทำคลิปเรื่องบริสุทธิ์ผุดแม่ชีผุดปีศาจอีกเป็นโอกาสต่อไปนะครับ ความจริงดูแม่ชีก่อน ซึ่งออกมาจากโรงนี่โหปวดหัวมากนำเป็นหนังที่ดำดิ่ง ส่วนเรื่องนี้ก็คิดว่าน่าจะดิ่งดูตัวอย่างแล้วเนี่ยมันเป็นหนัง A24 พอมันเป็นหนัง A24 เนี่ยความคาดหวังของเรามันเหมือนว่าเรามีกรอบมีกำแพง คือเราเคยกลัวมาแล้วกับ Beau is Afraid แล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่เป็นของ A24 มันเป็นค่ายที่สร้างหนังอินดี้มากๆนะครับ เป็นหนังที่มีกรอบแม้แต่ดาราขวัญใจพี่โออย่างนิโคลัสเคจเรื่องที่เขาเป็นเข้าไปอยู่ในความฝันของคนน่ะ Dream Scenario อะไรประมาณนี้ก็เป็นหนังที่หนักสำหรับพี่โอเหมือนกัน มีหนังที่พี่โอชอบของ A24 อยู่เรื่องเดียวชัดเจนก็คือเรื่อง Talk to Me นั่นสนุกมาก แต่ว่ามันก็เป็นหนังของคนทำหนังในออสเตรเลียที่เขาให้ A24 เป็นคนจัดจำหน่ายนะครับสำหรับเรื่องนี้พี่โอคิดว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างดูง่ายดูสนุกที่สุดของ A24 ที่พี่โอเคยดูมาแล้ว ไม่แน่นะครับ ถัดจากเรื่องนี้ไปก็อาจจะเป็น Civil War ที่เขากำลังโฆษณาอยู่ ก็ A24 เหมือนกับว่าจะขยายขอบเขตของภาพยนตร์ตัวเองออกมาให้ถึงกลุ่มคนดูที่กว้างขวางมากขึ้น ก็เลยทำหนังที่ค่อนข้างตลาดมากขึ้น ที่จริงเรื่องนี้ถึงมันจะอยู่นอกกรอบความเป็นภาพยนตร์ ไม่ใช่หนัง <laughs> ไม่ใช่อย่างที่เขาว่าไม่มีความเป็นภาพยนตร์นะ ก็เป็นหนังที่ มีขอบเขตคือไม่อยู่ในกรอบอะมันมีอะไรแปลกๆอยู่มากมาย แต่ว่ามันก็ทำให้เรื่องราวเดินโลดโผนสนุกสนาน พี่โอชอบที่ตัวละคร2ตัวเอกเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเรียกเลสเบี้ยนได้หรือเปล่า เพราะในหนังเขาก็เรียกนะเลสเบี้ยน อย่างในหอแต๋วแตกเขายังเรียกกระเทยได้เลย ไม่ได้เป็นการดูหมิ่นนะครับ พี่โอคิดว่าเรื่องนี้เหมาะสมมากที่เอาตัวเอกมาเป็นผู้หญิง2คนที่รักกัน ก็เป็นคริสเตียนสจ๊วตคนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อ เคที่โอไบรอันก็คือคนที่อยู่ในโปสเตอร์นี่แหละ ก็เคที่เป็นผู้หญิงเพาะกายหุ่นล่ำบึกนะครับคริสเตียนสจวตดูเป็นทอมคริสเตียนสจวตนี่เป็นทอมจริงนะครับเขาเคยเล่นหนังเรื่องที่มันเข้าฉายวันวาเลนไทน์ หนังไม่ใช่นะหนังคริสต์มาสพี่โอจำไม่ได้แล้วเรื่องนั้นก็เป็นคู่ผู้หญิงผู้หญิงนะครับคือดูเรื่องนี้แล้วแยกไม่ออกว่าคนไหนคริสเตียนสจวตก็ดูเป็นทอมก็น่าจะเป็นฝ่ายชายนะแล้วก็คนนี้เป็นคนที่เขา ก็ดูอ่อนช้อยกว่าก็น่าจะเป็นฝ่ายหญิงแต่ด้วยสรีระแล้วคนนี้ดูเข้มแข็งกว่าคริสเตียนดูบอบบางกว่าเอาละเราไม่สนใจเรื่องนี้เพราะว่าในเวลาที่ดูซีรีส์วายดูหนังวายดูหนังผู้ชายผู้ชายพี่โอก็ยังเป็นฝ่ายที่รณรงค์ไม่ให้คนเรียกฝ่ายหนึ่งว่าพระเอกและเรียกอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นนายเอกเลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการบูลลี่คนที่เป็นนายเอกว่าเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำอย่างหนังของเลสเบี้ยนก็เช่นกันพี่โอก็ไม่อยากให้มีการบูลลี่ว่าใครอยู่เหนือใครใคร เป็นอะไรบทบาทไหนเนี่ยพี่โอถือว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องของคนอื่นน่ะเขาจะรักกันแบบไหนก็ช่างเถอะก็เขารักกันมันก็ดีแล้วนะครับความรักเป็นสิ่งสวยงามและเรื่องนี้เหมาะสมมากที่ตัวเอกจะเป็นผู้หญิงทั้งสองคนเนื่องจากว่าสถานการณ์ที่พวกเขาเคยเจอเนี่ยถ้าเป็นตัวละครผู้ชายวิธีการปฏิบัติต่อสถานการณ์มันจะแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วการเป็นผู้ชายที่ต้องดูแลผู้หญิงหรือผู้หญิงที่ต้องให้ผู้ชายดูแลมันก็ต่างกับผู้หญิงที่ มีสภาพเพศที่บอบบางต่ออยู่ในโลกของผู้ชาย ทั้งคู่แบบนี้ไม่ได้ทั้งคู่ก็จะต้องต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดเพื่อชีวิต ของตัวเองทั้งสองรูปแบบนะครับคือทั้งของคริสเตียนสจวตและก็ทั้งของเคที่โอไบรอันที่เขาได้บังเอิญมารักกันพี่โอไม่อยาก spoil เลยเรื่องนี้ มันสนุกมากในเว็บ IMDb และเว็บมะเขือให้คะแนนสูงมากนะครับ คะแนนสูงเกิน คือในส่วนของประชาชนในเว็บมะเขือก็เกินกว่า 90% ในส่วนของนักวิจารณ์ก็เกินกว่า 80% และในเว็บ IMDb ทั้งนักวิจารณ์และทั้งประชาชนก็ได้ให้เรื่องนี้สูงเกินกว่า 70 เต็มร้อยหรือเกินกว่า 7 เต็ม 10 นะครับที่จริงพี่โอก็อยากจะเอาเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะเรามาดู ใกล้ๆแต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีภาพสะท้อนจากกังฟูแพนด้ามานะครับนี่ครับ เมื่อเรื่องรักจะกลายเป็นเรื่องร้ายมีเอ็ดแฮร์ริสอีกคนหนึ่งเอ็ดแฮร์ริสเนี่ยเป็นดาราขวัญใจพี่โอแสดงเป็นพ่อนะครับเอ็ดแฮร์ริสเขาเคยเป็นพระเอก เรื่อง The Abyss หนังของเจมส์คาเมรอนซึ่งพี่โอชอบมากๆมันเจอภาพสะท้อนของกังฟูแพนด้าพี่โอขยับมาหน่อยนึงนะครับ เรื่องนี้ที่จริงแล้วพี่โอพอได้มาดูจริงๆพี่โอเสียดายมากที่ไม่ได้ไปดูในรอบสื่อมวลชนพร้อมๆกับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นอินฟลูเพราะว่าน่าจะถูกคอกันเนื่องจากว่าชอบด้วยกันทั้งนั้นนะครับวันที่เขาไปดูรอบสื่อเนี่ยมันเป็นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเหตุจะบอกว่าภาพยนตร์ฉายตั้งแต่วันที่14แต่ว่าสัปดาห์นั้นมีหนังชนกันมากมายหลายเรื่องประมาณ 8-9 เรื่องเรื่องนี้ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่21ชนกับเรื่องนี้แล้วก็ชนกับ แม่ชีบริสุทธิ์ผุดปีศาจอะไรเนี่ยก็แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการชนที่ค่อนข้างเบาเพราะสัปดาห์นี้รวมแล้วก็จะมีหนังเพียงแค่8เรื่องสำหรับเรื่อง Kyrie Director's Cut นั้นก็ออกไปนะครับคือฉายเฉพาะ วันเช้าวันพฤหัสก็เหลือรอบเฉพาะที่ House สามย่านแล้วก็เครือ SF เท่านั้นเมเจอร์ไม่ฉายมาคุยเรื่องนี้กันต่อเรื่องนี้ครึ่งแรกเนี่ยพี่โอบางทีก็จะรู้สึกอึดอัดว่าเวลาเราดูหนังซีรีส์ที่ชายชายอ่ะไม่ใช่หนังไม่ใช่ซีรีส์หมายถึงภาพยนตร์ จะเป็นภาพยนตร์ละครหรือเป็นซีรีส์ก็แล้วแต่ที่ตัวเอกเป็นผู้ชายรักกันเป็น LGBT นะครับ ที่เราเรียกว่าหนังวายอันนั้นเรา แรกๆคนดูก็ยังรู้สึกอึดอัดแต่ตอนนี้คนดูทุกคนรับได้แล้วแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันมีความ แปลกประหลาดอะไรสำหรับ โลกปัจจุบันนะครับแต่บทรักของเขาเนี่ยมันก็จะไม่หนักหน่วงรุนแรงมันจะเป็นรักที่กระจุมกระจิ๋มกระจุกกระจิกแบบว่ามันไม่มีจะเห็นภาพชัดเจนอย่างเงี้ยอันเนี้ยครึ่งแรกพี่โอกระอักกระอ่วนมากมันมีแบบล้วงขี้อ่ะ <laughs> ไม่ใช่บทรักนะเป็นหน้าที่ของคริสเตียนจวตแล้วก็อีกฉากที่สำคัญคือใน ที่ทั้งคู่กำลังนัวเนียลมไหลลมเลียอะไรกันเนี่ย มันชัดเจนถึงพริกถึงขิงมากจนรู้สึกแบบว่าบางทีพี่โอก็ต้องปิดตานะครับคือเราอายคนรอบข้างก็ยังดีนะที่ไม่ได้นั่งข้างคนรอบข้างมีแบบว่าดูดนิ้วเท้าอะไรกันด้วยนะแรกๆนึกว่ามันจะเป็นหนัง dark romance ประมาณนั้นก็คือเป็น เรื่องราวของความรักที่เข้มข้นดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมันแล้วก็มีอุปสรรคจากคนรอบข้างตอนแรกคิดว่าอย่างนั้นนะไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นหนังอาชญากรรมแอคชั่นระทึกขวัญลึกลับซับซ้อน ซ่อนเงื่อน <laughs> ว่า ตอนครึ่งหลังเนี่ยอย่างเรื่อง อะไรวันนี้ได้ดูอะไรสองสามเรื่องเรื่องแผนปล้นยายส้มซ่าก็เหมือนกันดูครึ่งแรกไม่สนุกครึ่งหลังสนุกแม่ชีก็เหมือนกันครึ่งแรกไม่สนุกครึ่งหลังสนุกเรื่องนี้ก็เหมือนกันพี่โอจะบอกครึ่งแรกสำหรับพี่โอทั้ง3เรื่องเนี่ยมันไม่สนุกครึ่งหลังสนุกแต่อีนี่สนุกทั้งตลอดทั้งเรื่อง นะครับ ก็พอหลังจากที่เกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวมันเดินเรื่องอย่างรวดเร็วแล้วมันก็สนุกแล้วมันก็ไปกันใหญ่มันมีเรื่องของยาเสพติดไม่รู้ใช่ยาเสพติดหรือเปล่านะพี่โอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันยา เพิ่มพลังนะครับตอนก่อนที่จะดูพี่โอก็โดน spoil แล้วนะว่าเรื่องเหมือนชีฮักก็เหมือนนะ มันก็เหมือนนะมันก็ไม่ได้ spoil อะไรหรอกก็ชีฮักก็มีกล้ามอะไรอย่างนี้พี่โอไม่ spoil นะครับก็ไปดูในโรงเอาเองเอาเป็นว่าดูแล้วสบายใจถึงจะดูแล้วดิ่งแต่ถ้าดูเรื่องนี้ตามลำพังอาจจะดิ่งแต่ถ้าดูแม่ชีบริสุทธิ์ผุดปีศาจมาก่อนเรื่องนี้ดีกว่าเยอะอย่างน้อยสิ่งที่ดีในเรื่องนี้สิ่งที่ประสบความสำเร็จก็คือเรื่องของความรักนะครับความรักชนะทุกสิ่งแม้ว่าครอบครัวหรือเรื่องความถูกต้องเรื่องกฎหมายจะพ่ายแพ้ไปแต่ความรักก็เอาชนะได้ ถึงแม้ว่าจะมีศึกสายเลือดจะมีอะไรที่ มันไม่ค่อยจะถูกต้องตามโลกของสังคมไม่ถูกต้องตามจริยธรรมศีลธรรมและกฎหมายใดๆนักนะครับก็ พอตัวเอก2ตัวที่คนดูเอาใจช่วยรอด ไม่ spoil สิไม่ spoil แล้วกัน <laughs> นะครับเอาเป็นว่าคะแนนพี่โอให้เรื่องนี้ ชอบที่8 เต็ม 10ครับ <sighs> สบายใจดีนะถ้าดูบริสุทธิ์ผุดปีศาจอย่างเดียวแล้วไม่ได้กดเรื่องนี้ต่อนี่พี่โอกลับบ้าน นอนไม่หลับแน่ฝันเห็นปีศาจฝันเห็นแม่ชีแน่ๆเลยนะครับพบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ กดติดตามไว้แล้วชมคลิปต่างๆกันด้วยนะครับสวัสดีครับ